สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรารู้จักเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูว่าเศษเกินกับจำนวนคละมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เศษเกินกับจำนวนคละสามารถแปลงร่างได้ ก็คือ การเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ และการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เรื่องนี้เราเคยเรียนแล้วเมื่อตอนป สี่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะมาทบทวนความจำให้กับนักเรียนค่ะ อันดับแรกเราจะมาเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนค่ะ การทำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละ เราจะทำโดยวิธีการหารให้เหลือเศษค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่ง เศษสิบเอ็ดส่วนเก้า วิธีทำเราจะใช้การหารยาวทั้งหมดเลย อันดับแรกนักเรียนก็ตั้งหารยาวเลยค่ะ ตัวเศษที่อยู่ข้างบนนะคะ จะเป็นตัวตั้งเอาไว้ข้างในค่ะ และตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างนะคะ จะเป็นตัวหารเอาไว้ข้างนอกค่ะ มาเริ่มหารกันเลยค่ะ หารจากข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ เก้าคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีก็คือเก้าคูณศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ ขยับไปเป็นสิบเอ็ด เก้าคูณอะไรได้ไม่เกินสิบเอ็ดคะนักเรียนคำตอบก็คือ เก้าคูณหนึ่ง ได้ เก้า ค่ะ เขียนผลลัพธ์ที่ได้ไว้ข้างล่างนะคะ จากนั้นนำตัวตั้งค่ะมาลบจะได้ สิบเอ็ดลบเก้า นะคะ สิบเอ็ดลบเก้า เท่ากับ สอง ค่ะ สอง ตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าเศษ เลขหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะคะ เราเรียกว่าจำนวนนับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ เศษสิบเอ็ดส่วนเก้านะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่งเศษสองส่วนเก้าค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เศษสามสิบเก้าส่วนสองค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย นักเรียนตั้งหารยาวนะคะ ตัวเศษที่อยู่ข้างบนค่ะ คือตัวตั้งเขียนไว้ข้างในนะคะ และสองที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอกค่ะ มาเริ่มหารเลยนะคะ สองคูณอะไรได้ไม่เกินสาม สองคูณหนึ่งได้สอง เขียนหนึ่งไว้ข้างบนและสองไว้ข้างล่างนะคะ นำมาลบกันค่ะ สามลบสองเหลือหนึ่งค่ะ จากนั้นดึงเลขเก้าลงมาอยู่กับหนึ่งนะคะ กลายเป็นสิบเก้า ต่อไปสองคูณอะไรได้ไม่เกินสิบเก้า สองคูณเก้าได้สิบแปดค่ะ เขียนเก้าข้างบนและเขียนสิบแปดไว้ข้างล่างนะคะ นำมาลบกันค่ะ สิบเก้าลบสิบแปดเหลือหนึ่ง เรียกหนึ่งว่าเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษสามสิบเก้าส่วนสองเท่ากับสิบเก้าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินบ้างนะคะ การทำให้จำนวนคละเป็นเศษเกิน เราจะใช้วิธีการคูณและการบวกค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งเศษสองส่วนเก้า วิธีทำ คุณครูจะลอกโจทย์มาก่อนนะคะ หนึ่งเศษสองส่วนเก้า เราจะเขียนเครื่องหมายคูณไว้ข้างล่างนะคะ และเครื่องหมายบวกไว้ข้างบนดังตัวอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนำเก้าไปคูณหนึ่งค่ะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้านะคะ แล้วก็นำไปบวกสองค่ะ เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เก้าบวกสองก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดไงคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เศษเกินนะคะ คือสิบเอ็ดส่วนเก้าค่ะ เลขเก้านะคะ ตัวส่วนก็ยังคงเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ เช็คคำตอบนะคะ อย่างข้อหนึ่งค่ะ หนึ่งเศษสองส่วนเก้าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนเก้าค่ะ ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อสองค่ะ สิบเก้าเศษหนึ่งส่วนสอง ลอกโจทย์มาเหมือนเดิมนะคะ เขียนเครื่องหมายคูณไว้ข้างล่างและเครื่องหมายบวกไว้ข้างบนดังตัวอย่างค่ะ นำสองไปคูณสิบเก้าแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะคะ สิบเก้าคูณสองกับสองคูณสิบเก้าเป็นจำนวนเดียวกันนักเรียนสามารถตั้งทดได้ค่ะ สิบเก้าคูณสอง สองคูณเก้าได้สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งนะคะ สองคูณหนึ่งนะคะได้สอง บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสามค่ะ เพราะฉะนั้น สิบเก้าคูณสองได้สามสิบแปดนะคะ จากนั้นนำสามสิบแปดค่ะไปบวกเศษข้างบนอีกหนึ่ง สามสิบแปดบวกหนึ่งก็จะได้สามสิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษเกินก็คือเศษสามสิบเก้าส่วนสอง ต่อไปให้นักเรียนทำใบงานที่สี่เรื่องเศษเกินและจำนวนคละ จงเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละ ข้อหนึ่ง สี่สิบเก้าส่วนแปด นักเรียนไปตั้งหารยาวนะคะในกระดาษทด สี่สิบเก้า ไว้ข้างในค่ะ และแปดไว้ข้างนอกเป็นตัวหารนะคะ หารทีละตัวค่ะ แปดคูณอะไรได้สี่ไม่มีเขียนศูนย์ค่ะ ต่อไป สี่สิบเก้า แปดคูณอะไรไม่เกิน สี่สิบเก้า นั่นก็คือ แปด หก สี่สิบแปด ค่ะ ได้แล้วก็ลบเลขเลยนะคะ เศษหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้หกเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ ได้คำตอบแล้วนำมาเขียนในข้อที่หนึ่งได้เลยค่ะ ข้อที่สอง สามสิบเอ็ดส่วนเก้า นักเรียนตั้งหารยาวเหมือนเดิมนะคะ เศษอยู่ข้างในและส่วนอยู่ข้างนอกค่ะ เก้าคูณอะไรได้ไม่เกินสามคะ นั่นก็คือเก้าคูณศูนย์ค่ะ เก้าอะไรได้ไม่เกินสามสิบเอ็ด นั่นก็คือเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่ค่ะ สี่เป็นเศษ เพราะฉะนั้นจะได้สามเศษสี่ส่วนเก้า เติมคำตอบไปในข้อที่สองเลยค่ะ ต่อไปเราจะเขียนจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เติมคูณและบวกเหมือนตัวอย่างได้เลยค่ะ ง่ายๆ ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมนั่นก็คือสอง ต่อไปเรานำสองไปคูณสองและบวกหนึ่งค่ะ สองคูณสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบห้าส่วนสอง ข้อที่สองเติมคูณและบวกเหมือนเดิมค่ะ ใส่ส่วนไปก่อนก็ได้ ส่วนเป็นเลขเดิมอยู่แล้ว นำสามไปคูณห้าแล้วก็บวกหนึ่งค่ะ สามคูณห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก ได้คำตอบแล้วค่ะ ได้สิบหกส่วนสาม เห็นไหมล่ะ ง่ายนิดเดียว ข้อสาม เจ็ดเศษสามส่วนสิบ เติมคูณและเติมบวกก่อนเลย นำสิบไปคูณเจ็ดนะคะ แล้วก็บวกด้วยสามค่ะ สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบบวกสามก็จะได้เจ็ดสิบสาม เพราะฉะนั้นข้อสามตอบเจ็ดสิบสามส่วนสิบนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำในข้อที่เหลือได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย